อ๋อกันได้กันก็เอาบ่ได้กันก็
บางนี่สี่หุนครับ
ปล่อยไปเห็นตัว
สี่หรือหกนี่ไอ้
สี่หุนครับ
หัวแดงๆเด้อพี่น้องสี่หุน อันนี้นอกรายการครับ นอกรายการจุดถวายก่อน
ห่วยบอกถ้าคู่ถอยไกลๆ <laughs> บอกกูนอน
ไฟไงสี่หุนครับ
เอาเลยครับ
นอนโดน
เอาสามสองหนึ่งไป
ขึ้นคักขึ้นเนี่ยตัว ค่าเท่าไหร่ ร้อยสาม
ไปฟังอาจารย์ก้องครับสี่หุนบางแรกครับจุดถวายก่อน เปิดหัวเปิดรายการ เปิดสนามสำหรับมื้อนี้ครับ
คอยว่าหางมีอาการอยู่นี่เพราะว่า
มันมีหรอกมันเป็นใส่หัวเป็นตัวจ้วงครับ
มันหางข่อยเฮ็ดหางยาว
เป็นแกงเป็น อย่างวางในหางฟาดอะ เอาหางฟาดมาลงมาหมุนเป็นรอบจัดๆนั่น
แต่ว่าขึ้นสูงเพิ่นครับ
ครับนี่ครับนี่
สูงแต่ลงเร็วดอก มันบ่เคยเห็นหางนี้เถื่อร่องอยู่ซื่อเลย
ได้หางยังครับไอ้
หางไม้ไผ่ธรรมดา
ไม้ไผ่
แต่สุดท้ายเห็นหางเกสีเพิ่นเลยเห็นไม้ไผ่งามเลยเห็นขี้ข้านตัด
เป็นไฟหมุนเอาหัวอยู่กับหมอง เนี่ยนี่เอาหัวเรียนทาเดียวเลยบานหัวเสียบเลยสร้าง
อืมเอา
ครับผมหัวเรียนลงมาครับเสียบเลยครับ
เออเอาละไป
เสียบว่าแมนเสียบตรงนะครับเรียนหัวเรียน
อ๋อ
นี่ครับนี่นี่นี่ตั้มๆนี่ครับนี่เบิ้งกัน
เออเออนั่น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 
เห็นไปครับ
เออ
นี่นี่นี่ ครบ เต็มรูปแบบของไฟนี่
ครบตัวอย่าง
ครับนี่ครับของไฟ เล่าหักเล่าพับเด้อสร้างนี่
อืมเล่าภาพพอบ
นี่ไฟครับ บัวแมนไฟกูเอาเอาของกูเลยก็ได้นี่ ชัดเจนไหมครู่เห็นไปครับ
เอะแล้ว
เห็นหรอบ่เออเห็นน้ำกัน นี่อยู่แล้วอยู่มาตะพุ่นแล้วแหละลงเขาฟ้าขาวๆใหญ่ๆบางๆ กำลังสิรูดออกฟ้าคาดคาดเงี้ยวๆฟ้าๆนะครับฟ้าใหญ่ๆนั่นรูดออกมา กำลังที่เขากระทบฟ้าขาวข้างปลายไม้ปลายแหลมๆของปลายไม้ไผ่นั่น นั่นครับ เอาจังหวะสุดท้ายวิตึม
หนึ่งนาทีห้าสิบเก้า
ร้อยสิบเก้าวินาที
ร้อยสิบเก้าวิ แต่เสียหุ่นอีกบ้างนะครับจาก ได้ฮันนี่ครับทีมงานเก่าจาก ทางหนองฮี เอียงก็ไอ้ขายไงเพื่อนไหมฮะ ตะกี้ไหม
พอผู้เงิน
เออ
เทพพันนี่
เดี๋ยวพอผู้เงินนะครับที่ทางหนองฮีนี่ไอ้ไอ้ฮันนี่นะครับ ลองเบิง สีหุ่นนะครับตอนนี้เอามาจุดตัวไว้อีกบ้างหนึ่งนะครับ ใส่เองว่าไอ้ยังไงนี่
นี่ค่าหางมันวะ
ยาวกว่าไหนครับ ยี่สิบเจ็ด ใส่หางมีไผ่
เอาเอาเป็ดบ่มูนั่น
มีไผ่มีไผ่ยาวกว่าไอ้
วะ
หางเจ็ดสิบเซนครับเดินมาเดินมา
เป็ดห้าสิบ
นี่ครับข้างหลังเนอะ บั้งไฟ
เออพูนพูนฟังลง
ยี่สิบเจ็ดเซนนะครับยี่สิบเจ็ดเซนหางเจ็ดสิบ นะจากง่ายฮันนี่เนาะ
ไอ้หาง
จากบัวผู้เงินนะครับขายง่ายเพิ่นแต่สมัย
โบราณ
โบราณ <laughs> ตอนนี้ ตอนนี้ยิบยิบยับยับแต่ไปทางอื่นแล้วครับ แต่งให้งามครับตัวนี้จุดถวายอีกจักบ้างหนึ่งนะครับเปิดหัว
สองอัน
ประมาณนั้นเนาะ
เปิดรายการ
ว่า
สี่หุนบนฐานอีกบ้างหนึ่งครับของยายฮันนี่ โอ้ ไปแบบ อืมยังไปได้เสยครับ
ไปไป จะบอกไม่มีการบอก
เออนั่นขึ้นไปแล้วว่าอะไรจังได๋ว่าคือเนาะโอ้ยเนาะตอนมาท่านขึ้นเนี่ยมันคือต่อรองกันยาก
เบาแถวบัด
เบาเหลี่ยมภาพภาพ
เบา เบาครับ
บ่เบาไอ้หนักอยู่
เบาสุ หน่อยปะ
หน่อยเยอะ
น้อยครับ
ไม่อยู่สูง
ร้อยยี่กับสูสีนั่นละมันอยู่สูง
เออมันอยู่สูง
ไปล่ะหอดใจล่ะ
นี่นี่เหลี่ยมภาพภาพเออนี่ อยู่มองฝ่ายขาวขาวจางๆนั่นนะ นี่แลนอีกแล้วมันหันหยุดนี่แลนไปน้ำร่มนี่ร่มตีไปตีมาอยู่นี่ เฮ็ดไว้สูงหลายนานแลนทาเดียว
งานมันจะได้รุ่นกันน้ำบัตรแพ้นี่
แลนทาเดีย
เออมันจะได้รุ่นน้ำแพ้นี่ละบาทนี่
ว แลนกลับมาหาเฮาแล้ว
ทรายบ่คือแลนไปแลนมา
แลนยาวเลยครับแลนยาวเลย แลนเลย อ้าวขวางได้อีกรอบตีกลับขึ้นมาอีกหมุนอีกแล้ว
ในรายการเว้ย
สี่หุนครับ
บ่บ่ไฟไงอันนี้ไฟไง
ไหนบ้างไหนป้อง นี่นี่ครับ นี่วะ ครับครับ
โอ้เบาแล้วบ่ได้ร้อยหกสิบผลบ่พอ
เพิ่งเก้าสิบนึง
บ่ เก้าสิบก็กินแล้วเนาะ
โอ้พี่อยู่สูงไปมันก็สิเสียต้น
เมียนครับนี่เลี้ยวไปรถครับเลื่อยปลายตาลขึ้นไปพูดไปขามเสียวไปหน้าพญโจรนั่นมองเขาตีใกล้นั่น
ว่าเขา
นี่ครับนี่ของไฟนี่ นี่ครับกำลังเข่าฝาขาวขาดขาดโค้งโค้ง นี่ครับ เขาย้วนฝาดำหนาๆก็มู่นั่นอยู่ปลายปลายมันนี่
ไปไหล
ร้อยยี่พัน
เศร้าแล้วครับ
นี่ครับ
อยู่สูงจ้ะ
สูงครับของไฟนี่
เห็นแล้วไป
บ่
นี่ไม่ได้ บ่สูงเลยของไฟเหลียวไปแต่ว่ามันไกลครับนี่ บ่
ขันสี่ป้านพุ่นตี
เอาข่อยซี่สูงบ่
<laughs>
เลขใดเว้ากันน่ะ
นะครับฝาฝาฟ้าฟ้าครับเข้ามาฝาฟ้าผืนเดียวใหญ่ๆนี่
ชนะแล้วล่ะมั้งครับลอยเศร้า
นี่ครับฝาไอ้น้ำเงินกลุ่มเดียวนี่เบิ่งปลายไม้นี่ไอ้ปลายไม้ปลายใหญ่ๆสูงๆกว่าหมู่นี่
เอาสถิติเฮ้อที่ให้ตัด
ต่ำๆนี่ มันก็อีตาต้วนหอดปลายไม้หรอ เอาเวียดเติม
ร้อยห้าสิบสี่